สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ ก็สำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ เราจะมาดูกันว่าสถานการณ์นะคะ เมื่อคุณเดินออกจากสถานการณ์ที่ toxic แล้วนะคะ ชาวธาตุดินสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คืออะไรนะ มาเริ่มดูกันเลยนะคะ สถานการณ์นะ เมื่อคุณเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอเริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุดินก่อนเลยนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะ มาดูกัน มีไพ่6ถ้วยขึ้นมานะคะ Justice นะคะ แล้วก็6ไม้เท้าค่ะ รู้สึกว่าพลังงานของคุณช่วงนี้ก็ยังอาจจะมีนึกถึงอะไรเก่าๆนะคะ แต่เราก็รู้สึกว่าคุณน่ะเริ่มไปโฟกัสที่เป้าหมายความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ ในเรื่องของการงานเนาะ ความมั่นคงในชีวิต หลายๆคนค่ะมีเป้าหมายในเรื่องของการงานที่เรามองว่าเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็มีโอกาสของความสำเร็จอยู่นะ ทีนี้เนี่ยมี Justice ขึ้นมาด้วยนะคะ คุณจะประเมินหรือว่าตัดสินใจอะไรหลายอย่างในช่วงนี้นะ โดยการใช้เหตุผลนะคะ พิจารณาสิ่งต่างๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ขอดูที่พลังงานเพิ่มเติมของชาวธาตุดินนะคะ มีไพ่ The Moon ขึ้นมานะคะ ดาบมานะจ๊ะ แล้วก็มีไพ่เหรียญนะคะ มีเกณฑ์ว่าหลายคนในที่นี้นะอาจจะอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นการต่อยอดในเรื่องของการเงินการงานนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณอาจจะมีเรื่องที่ว้าวุ่นกังวลใจบ้างแหละ มีความวิตกกังวลเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าหลายๆอย่างมันก็อาจจะยังมีในเรื่องของความติดขัดอยู่บ้าง แต่ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสดีนะที่คุณจะได้รู้สึกว่าได้เริ่มต้นอะไรแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันอีกนะ ก็เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเลยนะคะ ชาวธาตุดินนะ ต้องบอกว่าเป็นดวงภาพรวมนะคะ อยากให้รับฟังนะ เป็นแนวทางหรือว่าสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้ ถ้ารู้สึกว่าตรงกับพลังงานของตัวเองนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงนะ มนก็อยากให้รับฟังเพื่อความบันเทิงเนาะ โอเค มาดูกันนะคะ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic แล้วนะคะ ชาวธาตุดินจะเกิดอะไรขึ้นคะ มาดูกันนะคะ มีไพ่ Page of Wands นะคะ เด็กถือไม้เท้า 9 ดาบ แล้วก็ 7 ดาบนะคะ รู้สึกว่าพอคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic แล้วเนี่ย คุณก็จะรู้สึกระมัดระวังตัวเองมากขึ้นนะคะ ในการที่จะคัดเลือกพิจารณาคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา คุณรู้สึกว่าหลายๆอย่างหลายๆสถานการณ์นะคะ มันอาจจะไม่ได้น่าไว้วางใจอย่างที่เราคิดเนาะ มีไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะ มันมีความรู้สึกว่า คุณได้ไปโฟกัสแล้วแหละกับในเรื่องของการงาน การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ ซึ่งเรามองว่าเป็นการเริ่มต้น หลายคนอาจจะเป็นการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ เริ่มต้นช่องทางในการหางานหาเงินนะคะ จากตรงนี้นะ เราก็มีความรู้สึกว่า เป็นงานใหม่ที่คุณอาจจะ อยู่ในจุดที่กำลังไปจับแล้วก็ให้ความสนใจกับตรงนี้ มี passion ในสิ่งที่จะทำนะคะ มองว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะ โอกาสของการเริ่มต้นมาหลากหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ชาวธาตุดิน แต่คุณก็อาจจะมีความวิตกกังวลหรือมีความคิดมากบ้างแหละ เพราะเราเพิ่งเดินออกจากสถานการณ์บางอย่าง อาจจะรู้สึกว่ากังวลใจหรือรู้สึกว่า ความรู้สึกมันก็ยังมีอะไรหลายอย่างที่เรายังเอาออกไปจากความคิดไม่ได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ดูหน่อย เมื่อคุณเดินออกจากสถานการณ์ที่ toxic แล้ว ความสัมพันธ์ที่ toxic จะเกิดอะไรขึ้นคะ ชาวธาตุดิน มาดูกันนะคะ มีไพ่ The Hermit ค่ะ ไพ่ The Moon แล้วก็ Knight of Swords นะคะ มีอัศวินถือดาบนะ The Moon แล้วก็ The Hermit นะคะ คุณจะให้เวลากับตัวเองมากขึ้น โฟกัสกับความเป็นตัวของตัวเอง มีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ หลายคนก็รู้สึกว่าในช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะมีพื้นที่ส่วนตัวที่สูงขึ้น รวมถึงมีในเรื่องของ หลายๆคนนะอาจจะดูว่ามีเสน่ห์มากขึ้นก็ได้ ดูน่าค้นหาคุณอาจจะไปโฟกัสกับตัวเอง ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ทำให้รู้สึกว่ามีเสน่ห์มากๆในช่วงเวลานี้ ก็อาจจะเรียกว่าพุ่งชนกับปัญหาอุปสรรคทุกอย่างที่มีมาเลยก็ได้ในตอนนี้นะคะ เป็นอัศวินถือดาบแล้ว ไม่ค่อยกลัวอะไรแล้วค่ะ เหมือนเราผ่านจุดที่มันค่อนข้างยากมาแล้ว ณ เวลานี้ถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิตหรือว่ามากระทบในเรื่องของความรู้สึกของคุณ คุณแค่รู้สึกว่า มันก็เป็นสิ่งที่ท้าทาย แล้วคุณก็จะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน อันนี้คือความเชื่อแบบมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบนั้นน่ะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มหลังจากนี้จะเป็นยังไงจ๊ะ ความรู้สึกของคุณน่ะนะ เมื่อเราออกจากสถานการณ์ที่มัน toxic แล้ว ความสัมพันธ์ที่มัน toxic แล้วเนี่ย เป็นยังไงคะ The Magician นะคะ The Fool แล้วก็ไพ่สี่ดาบนะคะ คุณจะรู้สึกว่าช่วงเวลานี้ดีงามมาก ได้ healing เยียวยาจิตใจตัวเอง ได้พักผ่อนนะคะ ดูแลตัวเองอย่างเต็มที่มากๆ ทำให้แข็งแรงทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ มีไพ่ The Fool ขึ้นมาด้วยนะคะ มันมองว่ามีโอกาสของการที่คุณจะรู้สึกว่าได้ทำอะไรตามใจตัวเองมากขึ้น มีความเป็นอิสระนะคะ ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากทำ แล้วก็ถ้าใครมีจุดที่สนใจ มีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่อยากจะศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมในช่วงเวลานี้ก็สามารถจะได้ทำได้ แล้วก็คุณอาจจะฝึกฝนทักษะเฉพาะทางเฉพาะด้านอะไรบางอย่างเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะคะ มองว่าดีต่อใจมากๆเลยนะ มันเป็นพลังงานดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วคนคนนั้นนะคะ คู่กรณีของคุณนะใน ส่วนของความสัมพันธ์ที่มัน toxic เนี่ย ณ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ มาดูกันนะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ มีไพ่4ไม้เท้านะคะ 10ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่6ไม้เท้า โอ้โห มีความรู้สึกว่าใจเขาจริงๆมันก็ยังมั่นคงอยู่กับคุณแหละ มันมีในเรื่องของความผูกพันนะคะ ตัวเขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องราวของการงานก็ได้ หรือว่ายินดีด้วยกับสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะ พลังงานดีมาก เรามองว่าเขาก็ยังรู้สึกดีๆกับคุณแหละค่ะ เป็นห่วงเป็นใย หรือบางคนก็อาจจะมันมีความผูกพันอยู่ในตรงเนี้ยนะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วแนวโน้มจะเป็นยังไงคะ คนคนนี้จะมีการ take action อะไรไหมนะคะ คนที่เป็นความสัมพันธ์ที่ toxic กับชาวธาตุดินเนี่ยจะมีการ take action อะไรไหม มีไพ่7เหรียญ Balance แล้วก็ The Magician นะคะ มันมองว่ามีโอกาสของการที่เขาก็จะคอยดูอะไรอยู่ห่างๆนั่นแหละ เป็นในเรื่องของการปรับตัวนะคะ เขาก็อาจจะได้บทเรียนเหมือนกันกับคุณนะ เขาจะมีการเตรียมความพร้อม มีการ เรียกว่าถ้าคุณมีโอกาสในการได้พูดคุยกันนะเราเห็นถึงการปรับความเข้าใจหรือว่า เรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างด้วยให้อยู่ในจุดที่มันโอเคมากยิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงระหว่างตัวคุณแล้วก็ตัวเขาอะนะคะ ตัวคุณแล้วก็ตัวเขานะ ชาวธาตุดินนะกับคนที่ความสัมพันธ์ที่ toxic กับคุณเนี่ย The Strength นะคะ 4ถ้วยนะคะ แล้วก็7ถ้วยนะคะ มนต้องบอกว่าโอกาสแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้โฟกัสที่กันและกันมากขนาดนั้นแล้ว ก็ให้เป็น choice เป็นตัวเลือกเป็นโอกาสทางความรักก็แหละ ก็คงมีตัวเลือกใหม่ๆกันเข้ามาทั้งสองทางนะคะ ทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขา แค่พยายามจะเคลียร์หรือว่า manage เรื่องราวปัญหาต่างๆที่มันคาราคาซังอยู่หรือทุกสิ่งทุกอย่างให้มันโอเคจบลงด้วยดี แล้วก็ clear cut นะคะ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีชาวมังกร ชาวเมษนะคะ แล้วก็ชาวราศีกันย์นะคะ มันขออีกหนึ่งราศี ชาวราศีสิงห์นะคะ โอเค เรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันนะ ให้ชาวธาตุดินนะคะ คำแนะนำจากไพ่ให้กับชาวธาตุดินหน่อยค่ะ มีไพ่7ไม้เท้านะคะ Transformation แล้วก็ 6 ถ้วยนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายนะคะ แต่อยากให้คุณมีความพยายามนะ บอกเลยว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะคะ อะไรหลายอย่างสิ่งเก่าๆมันอาจจะมีการวนกลับนะคะ คุณต้องตัดสินใจหรือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณในตอนนี้ให้ดีก่อนนะคะ อะไรที่มันใช่เดี๋ยวมันก็จะมาหาคุณเองอะนะ มาเดี๋ยวเรามาดูเป็น Oracle Card นะคะ ให้กับชาวธาตุดินกันนะคะ ขอพลังงานบวกๆนะ ให้ชาวธาตุดินเลยนะคะ Oracle Card ให้ชาวธาตุดินนะคะ มีไพ่ Homeward นะคะ Go นะคะ อย่างที่บอกเลยคุณอาจจะมี choice มีตัวเลือกเข้ามาหลากหลายหลังจากนี้นะ มากไปกว่าแค่หนึ่งทางนะคะ ฉะนั้นเนี่ย เลือกสิ่งที่ใช่สำหรับตัวคุณนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่คู่ควร หรือเป็นสิ่งที่คุณไม่สมควรที่จะได้รับ หรือว่ามันไม่เหมาะกับคุณนะคะ ก็แค่วางมันไปนะ แล้วก็หลายๆอย่างนะคะ ก็ อย่าให้ใครมาบอกว่า อันนู้นอันนี้เหมาะหรือไม่เหมาะตัวคุณเป็นคนเลือกเองได้นะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขออวยพรให้ชาวธาตุดินนะคะ มีความสุขสมหวังเนาะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ รวมถึงในเรื่องของการงานด้วย การงานการเงินนะคะ ไม่ว่าคุณคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ขอพลังงานบวกๆส่งถึงชาวธาตุดินนะคะ ให้มีพลังงานในการรักตัวเอง พลังงานในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ ในพลังงานด้านบวกๆเนาะ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่เนาะ บ๊ายบายค่ะ